DFC ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์ครับโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วันนี้พามาชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับช่วงเช้า คลิปนี้จะเป็นคลิปของรถเกี่ยวครับ คันแรกเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 95 GM คันนี้จดทะเบียนปี 55 ครับจดทะเบียนปี 55 แท็กสวยสองข้างครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีไม่เคยแกะ ระบบแอร์ทำงานได้นะครับกระจกไม่มี ออโต้มอนโลใช้งานได้ปกติครับบรรจุถังอุ้มได้1ตันตันครึ่งนะครับตันครึ่ง ล้อไม่แบะครับเฟรมไม่มีฉีกร้าว จดทะเบียนปี 55 ครับคันนี้ราคาที่ 295,000 บาทครับ 295,000 บาท เป็นเจ้า DC 95 GM เป็นออโต้มอนโลครับปรับสมดุลอัจฉริยะ แท็กสวยสองข้าง บรรจุถังเมล็ดพันธุ์ได้ตันครึ่งครับ ตามสภาพครับ อันนี้ปากคอเลต เรียบร้อย ระบบแอร์ใช้ได้ครับ เงินย้ำราคาที่ 295,000 บาทครับ 295,000 บาท ครับต่อมาครับเป็น Skyworld R1301 ครับตัวนี้เป็นเกี่ยวคอรวง 79,000 บาทครับคันนี้ 79,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ แบบอุ้ม ต่อมาครับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 G Plus ตัวนี้แต่งเรียบร้อยครับแท็กสวยสองข้าง เครื่องเกียร์ปั๊มดีรองฝาตู้ ตู้เบาท้ายซิ่งเรียบร้อย แต่งโดยปอปอช่างเชื่อม ที่สวยครับคันนี้เครื่องเกียร์ปั๊มดีเรียบพร้อมน่าจะปี 60 ครับ สวยๆครับ 495,000 บาทครับ 495,000 บาท ครับต่อมาครับต่อมาพาชมรถไถรถเกี่ยวครับขออภัย รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G คันนี้จดทะเบียนปี 56 ครับราคาที่ 379,000 บาทครับ 379,000 บาท คันนี้แท็กสวยสองข้างครับ แต่งดาวเรียบร้อย คอสปริง ท้ายซิ่งครับ ถอดท้ายออกยังไม่ได้ใส่379,000 บาทครับ ต่อมาครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G คันนี้จดทะเบียนปี 59 ครับอุปกรณ์ เฉพาะตัวรถนะครับราคาที่ 395,000 บาทครับ 395,000 บาท แท็กสวยสองข้างครับ รถสวยๆ 395,000 บาทนะครับคันนี้ สนใจคันไหนก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 062-495-5957 ครับ รถเกี่ยวขายเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนส่ง แท็กใหม่เลยครับ ครับคันนี้เป็น DC 60 เอกสารซื้อขายครับ 99,000 บาทครับคันนี้ รถเกี่ยวที่ราคา 99,000 บาทอยู่ที่ร้านเรามีประมาณ 3 คันนะครับ 3 คันนี่ครับ2คันนี้ก็เหมือนกันครับราคา 99,000 บาทนะครับ2คันนี้ ฝั่งโน้นจะเป็น DC 60 เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นนิ้วสปริงราคา 139,000 บาทครับ 139,000 บาทมีเล่มเอกสารพร้อม ก็จะมีเทรลเลอร์เครื่องอัดฟางและแมคโครนะครับอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งนี้จะเป็นโรตารี่ นี่เป็นโรตารี่ของนาซานะครับของดีเมืองอุดร รับประกันคุณภาพ1 ปีเต็มนะครับนี่ของฟาร์มเทคด้วย โรตารี่สวยๆ ท่านใดยังไม่ได้ใช้งานก็มาชมได้ นี่ผานขุดมันครับ 13,500 บาทนาซา ผานยกล่อง 18,500 บาทครับของนาซาตัวนี้เป็น DC 70 แบบรองกระสอบครับ ปี 56 คันนี้ราคาที่ 249,000 บาทครับ 249,000 บาท ตัวรถครับ ตัวนี้ปากคอเลต ยังไม่ได้ล้างครับ 249,000 บาทครับเน้นย้ำราคาที่ 249,000 บาทขายเป็นเงินสดเท่านั้น แท็กสวย2ข้างครับเครื่องเกียร์ปั๊มดี ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ นี่คือบรรยากาศที่ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์